สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาติดตั้ง GPS นะครับผมวันนี้เป็น Isuzu นะครับผมเป็นรถบรรทุก 10 ล้อนะครับผมป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าคุณอยากรู้เรื่อง GPS อย่าลืมติดตามกันไว้เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นภายในของรถบรรทุก Isuzu นะครับผม ป้ายแดงนะครับผม 10 ล้อคันนี้ เพิ่งรับมาจากศูนย์กันเลยนะครับ นี่ครับเราลองเปิดสวิตช์ออนกันดูนะครับผม ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก่อนที่เราจะติดตั้ง GPS นะครับผม เราก็จะถอด คอนโซลนะครับผมโดยการดึงนะครับผมออกมาได้เลยนะครับผมแล้วก็ เราจะเจอน็อต ขันเรือนไมล์ไว้นะครับผมทั้ง4ตัว แล้วก็ แผงคอสวิตช์กุญแจนะครับผม แล้วก็สามารถแกะออกมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้น เมื่อเราแกะตรงแผงคอกุญแจออกมาแล้วนะครับผม เราก็จะเจอชุดสายไฟตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นไฟตรงไฟออนก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมไฟออน รุ่นนี้ก็จะเป็นสีขาวคาดแดงเส้นใหญ่นี้นะครับผม ส่วนไฟตรงก็จะเป็นสีดำคาดสีเหลืองนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ทำการติดตั้ง GPS เข้าไปได้เลยนะครับผม โดย GPS หลักๆแล้วก็จะมีอยู่ สายไฟหลักๆ3เส้นนะครับผม จะเป็นกราวไฟตรงไฟออนนะครับผม แล้วก็สำหรับฟังก์ชันเสริมก็จะมีพวก วัดระดับน้ำมันสั่งดับเครื่องยนต์ผ่านมือถืออะไรพวกนี้นะครับผมแล้วแต่ลูกค้านะครับผมว่าลูกค้าต้องการ ฟังก์ชันประมาณไหนนะครับผมส่วนคันนี้ก็จะมีวัดระดับน้ำมันด้วยนะครับผม หลังจากที่เราต่อสายไฟของ GPS เสร็จก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะ ทำการเทสสัญญาณก่อนนะครับผม นี่นะครับผมมีวัดระดับน้ำมันด้วยนะครับผมคันนี้ ส่วนระดับน้ำมัน Isuzu นี่ก็จะเป็นรุ่นนี้ก็จะเป็น อยู่หลังเรือนไมล์นะครับผมสีเขียวอ่อนคาดขาวนะครับผมเพื่อนๆก็หลังเราเช็คสัญญาณเรียบร้อยเราก็ประกอบครับผมคอนโซลกลับคืนนะครับผม ก็ ถอดยังไงก็ประกอบอย่างนั้นแหละครับผม <laughs> นี่ครับผม ตรงแผงคอนี่ก็ประกอบก็ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับผมกดดังแป๊กเข้าไปนะครับผมไม่งั้นก็ มันจะไม่สนิทนะครับผมตรงแผงคอ สำหรับการติดตั้ง GPS นี้นะครับผม ก็สำหรับรถ10ล้อก็ตามกฎหมายก็บังคับอยู่แล้วนะครับผมว่าต้องติด GPS พร้อมเครื่องรูดใบขับขี่นะครับผมบันทึกข้อมูลการเดินทางนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเทสกันนะครับผมเราเปิดสวิตช์กุญแจขึ้นแล้วก็ จะมีเสียงแจ้งเตือนให้คนขับใช้ใบขับขี่รูดนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองรูดดูนะครับผม รูดครั้งแรกยังไม่ติดนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวลองรูดใหม่ครับผม โอเคครับผมรูดอย่างนี้ก็ข้อมูลเข้าเรียบร้อย ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ การติดตั้ง GPS ก็ขอลาไปก่อนนะครับ